สวัสดีครับผมโรจน์ไร่พิชชาภา วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมโรงเรือนที่โกมินฟาร์มตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับมีโรงเรือนไม่น้อยกว่า 50 โรงเรือนนะครับเป็นโรงเรือนเมล่อนอินทรีย์แท้ๆนะครับและภายในไร่นี้นะครับยังมีพืชผักผลไม้อีกมากมายหลายชนิดนะครับแต่วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมโรงเรือนและสเปคโรงเรือนเราใช้เหล็กขนาดไหนนะครับภายในโรงเรือนนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมภายในโรงเรือนกันเลยครับ โรงเรือนนี้นะครับล็อกอย่างดีนะครับไม่ให้ใครเข้ามาง่ายๆนะครับ เพราะว่าข้างในนี้เมล่อนมีมูลค่ามากนะครับเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมชมโรงเรือนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชม ดูเมล่อนด้วยนะครับว่าน้ำหนักเมล่อนขนาดนี้โครงสร้างของโรงเรือนเนี่ยรับน้ำหนักได้ขนาดไหนนะครับ ข้างในนี้นะครับเป็นโรงเรือนเมล่อนนะครับที่สร้างขึ้นมานะครับผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูโครงสร้างของเหล็กนะครับอธิบายว่าเหล็กใช้ขนาดไหนนะครับ เริ่มจากข้างล่างนะครับสู่ข้างบนเลยนะครับ เสาตัวนี้นะครับเสาตัวนี้นะครับเราขุดลึกประมาณ50เซนติเมตรนะครับแล้วเราเท ปูนโคนเสานะครับ10เซนติเมตรนะครับ และเราใช้ท่อ PVC หน้า2ตรงนี้2ขนาด2นิ้วนะครับ โอบด้วยเหล็กกาวไนท์นะครับตัวนี้นะครับขนาด1นิ้วนะครับ ขึ้นไป ตรงนี้นะครับโอบเพื่อป้องกันสนิมนะครับเพื่อไม่ให้เหล็กเป็นสนิมง่ายนะครับส่วนด้านข้างนะครับเรายึดชายมุ้งนะครับด้วยเหล็ก กาวไนท์เหมือนกันนะครับเป็นเหล็กกล่องขนาดนิ้วคูณนิ้วนะครับแล้วก็มีรางล็อกสปริงนะครับนี่นะครับมุ้งตา32นะครับขึ้นมาข้างบนเลยนะครับตรงนี้นะครับเป็นเหล็กกล่องเหล็กคานนะครับขนาด2คูณ1นะครับทรงโค้ง ก็เป็นเหล็กกาวไนท์เหมือนกันขนาด1นิ้วนะครับหลังคา200ไมครอนนะครับด้านข้างนะครับก็เป็น รางสปริงล็อกมุ้งเหมือนกันนะครับ โครงสร้างโรงเรือนนี้นะครับความสูงอยู่ที่3เมตร50เซนติเมตรนะครับความกว้างของโรงเรือนอยู่ที่5เมตร30เซนนะครับ ทำไมผมถึง ถ่ายรูปโรงเรือนตอนที่ยังมีเมล่อนนะครับผมจะอธิบายความแข็งแรงของ โรงเรือนให้คุณผู้ชมฟังนะครับ ความห่างของระหว่างเสานะครับอยู่ที่2เมตรนะครับ2เมตร ซึ่งโรงเรือนนี้มันจะมีความแข็งแรงทนทานมากนะครับผมจะให้คุณผู้ชมได้ดู เมล่อนเยอะๆนะแบบนี้นะครับลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ โรงเรือนเรายังรับน้ำหนักได้นะครับเนี่ยฮะ เหล็ก ลวดนะครับลวดที่ผมดึงเมล่อนเนี่ยเป็นลวดเบอร์12นะครับ เดี๋ยว ผมจะชั่งน้ำหนักให้คุณผู้ชม ดู นะครับ ว่าเมลอนน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แล้วโครงสร้างเนี่ยรับน้ำหนักของเมลอนทั้งหมดเนี่ย ยังเอาไหวนะครับ คือให้คุณผู้ชมได้ดูความแข็งแรงทนทานของโรงเรือนนี้นะครับ เมลอนในโรงเรือนนี้นะครับ มีจำนวน 330 ลูกนะครับ ผมคิดง่ายๆเลยอยากให้คุณผู้ชมได้ดูผมนำ ตาชั่งมาด้วยนะครับ ง่ายๆว่า ลูกหนึ่ง เมลอนลูกหนึ่งได้กี่กิโลนะครับ และโรงเรือนเนี่ยรับน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ลวดเส้นหนึ่งนะครับ รับน้ำหนักของลูกเมลอนเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ ดูลูกนี้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับตัด กิโลนะครับเป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองชั่งดูลูกนี้ น้ำหนักลูกนี้ได้เท่าไหร่ ตืด ตืด
บิด
เห็นไหมครับ อ้าว 4.1 ลูกนี้ 4.1 นะครับ มาลูกนี้ ลูกนี้น่าจะแขวนยากมาลูกนี้แล้วกันนะครับ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ อยู่ที่ 3.2 ประมาณนี้นะครับ ก็ ยังมีลูกเล็กลูกใหญ่ปนนะครับปนกันมา ลูกนี้ก็เดี๋ยวลองชั่งดู ว่าได้น้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้ 3.5 นะครับ ก็ แน่นอนนะครับ ให้ก็มีเมลอนลูกใหญ่ๆหลายๆลูกเลยนะครับ แต่ว่า จำนวนเมลอนเนี่ยก็ 330 ลูกนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูความแข็งแรงทนทานของโรงเรือนที่ผมมาสร้างไว้นะครับ และ ได้มา ดูแลเมลอนให้ด้วยนะครับ สร้างโรงเรือนด้วยดูแลเมลอนด้วยนะครับ ได้ลูกขนาดนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมมาขายโรงเรือนนะครับ เมลอนยังไม่ขายยังไม่ได้ตัดนะครับ แต่ถ้าใครสนใจเมลอนก็โทรเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0971417134 นะครับผม หรือที่เพจไร่พิชชาภาออร์แกนิกฟาร์มนะครับ ระยะห่างของคานเนี่ย 2 เมตรนะครับ เป็นเหล็กกล่องเหมือนกัน นะครับ ผมกระโดดไม่ถึง ไม่งั้นผมจะโหนให้คุณผู้ชมดูละนะครับ เหล็กกล่อง2 คูณ 1นะครับ แล้วไอ้เหล็ก พวกนี้นะครับ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดเลยนะครับ ความหนาของเหล็ก 1.5 มิลนะครับ เราใช้เหล็กอย่างดีนะครับ ลืมบอกคุณผู้ชมไปนะครับโรงเรือนนี้ราคาไม่แพงนะครับ 75,000 สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0971417134 นะครับ ด้านข้างนะครับ เรามีคานยึดนะครับกันโคลงโยกนะครับกันฝนเนี่ยครับหนาแน่นมากนะครับคุณผู้ชม เนี่ย นะครับ เป็นเหล็ก กัลวาไนซ์เหมือนกัน พวกนี้นะครับ ผมใช้เหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดเลย คุณภาพดีใช้เหล็กดีราคาไม่แพงนะครับ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ นอกจากด้านข้างแล้วนะครับ ผมยังใส่เหล็กยึดด้านบนนะครับ มุมด้านบนให้ด้วยทางนี้นะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ ผมใส่ไว้ ค้ำยันเพื่อที่จะ ใส่ลวดตัวนี้ที่ดึงลูกเมล่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หน้าโรงเรือนเนี่ย โค้งเข้ามาหรือแอ่นเข้ามาภายในโรงเรือนนะครับ ทรงโรงเรือนเนี่ยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม จะไม่มีการบิดเบี้ยวนะครับจะไม่มีการเสียทรงนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ เราก็ยังใส่เหล็กตัวนี้ค้ำอีกนะครับ เพื่อความปลอดภัยและกันโยกนะครับกันหลังคาแอ่นลงมานะครับ โอ้โห เหล็กเราเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ถ้าสนใจนะครับ ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าสนใจก็ติดต่อโทรเข้ามาได้นะครับโรงเรือนปลูกเมล่อนปลูกผักทรงกอไก่นะครับ เราทำได้หมดเลยนะครับ สนใจก็ นะครับ ถ้าคุณมีพื้นที่น้อยเราก็สามารถทำโรงเรือนเล็กได้นะครับ ตามพื้นที่ตามจำนวนตามหน้างานนะครับ ที่คุณผู้ชมต้องการนะครับ ถ้าสนใจโรงเรือนก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 0971417134 นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ การพาชมโรงเรือน อย่างหนาแน่นอย่างแข็งแรงนะครับ ก็ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมเมล่อนนะครับ ถ้าสนใจหรืออยากเรียนรู้การปลูกเมล่อนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ก็คลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ